ไอเป็นออกปองนิยม
ออกของนิยม
เฮาไปเทศ
ไปเทศ คนไม่นักเทศก็ไปเทศก็ได้
อ๋อครับ
คือเขาว่าเมื่อเทศเขาก็จม ยุบว่างานเขาจมให้คนนิยมให้คนหักคนหอมคน
ครับ
คู่เยอะเลย
โอ้ใส่ได้คู่แนวทวนอีกรอบหลวงปู่ หลวงปู่ท่องให้ฟังอีกรอบดูครับ
อมอมอปออปองซองขึ้นผ้าหินเขียวซอก
ครับ
เขียวเห็นน้ำบ่อแก้วทะเลกว้างซ่องใส
ครับ
ผู้ยกเสกเอาสร้างผู้ยกเสกเอามาอาปากขึ้นของไหนลังมา
ครับผม
สมบัติมาให้แล้วให้สู้หลวงปู่สู้ไปแล้วสามขึ้นให้เก่า องค์สมผูก
อ๋อครับผม
เข้าไปให้งานเนี่ยคนจะ จ้างเขาดีนะ
โอ้เขาจะจ้างเขาดี
จ้างเขาดี
เดี๋ยวนายก็ฮักหลง
เจ้านายก็ฮักก็หอมเขา
โอ้ค้าขายก็ได้
ค้าขายก็ได้เฮ็ดกันได้ก็ได้นะเขามาเอาให้เขา
ครับ
เอาให้เขาเขาไปสอบเป็นครูเป็นขั้นเป็นครูคนได้อะ
โอ้โหได้เป็นครู่ว่าสักคนแล้วว่าทองคาถานี่ โอ้โหมันสิสีเอาหัวสร้างเอาหัวมายังไดเนาะครับสมบัตินี่หายไปแค่3 คืนนี่ลบมา โอ้ยอย่าให้เกิน3 คืนลบมาหาโหลดเนาะ
ไอ้ เฮียน้ำน่าทานดีน่าทานดีเป็นนักเทศ
เนี่ยทานยังก่อนครับ
น่าทานดี
เนี่ยทานดี
เราตายเลย
โอ้แล้วเพิ่นเสียแล้วเนาะ
อายุเรา98 94 95อย่างนี้แหละ94 94ก็คือ
โอ้เสียแต่ปีไหนหลวงปู่
มันเสียหลายปีละ
ก็10 ปีอยู่ครับ
โอ้ยพูดเยอะ
เกินเลยว่า โอ้ยเนี่ยทานดีกุดข้าวปุ้น
ยังบ่พูด
วัดหยังหลวงปู่
ว่ายังบัดว่าทางกอง ลงเสือ
ครับผมเนี่ยทานดีกุดข้าวปุ้นโอ้เรียนมานำเพิ่น อันนี้เพิ่นเป็นนักเทศน์บ่ครับ
เพิ่นเป็นนักเทศ
โอ้
เพิ่นนักเทศเพราะว่า อยากเงินทองแท้พอทานตัวว่า
ครับ
เฮ้ยมันที่อยากยังคนว่า มันบ่เห็นอย่างไรคนว่า
โอ้
เพิ่นบอกให้
เพิ่นเลยให้คาถานี้มา
ให้คาถาจัง
โอ้ครับ โอ้หลวงปู่ สมัยหลวงปู่เขียนเป็นภาษาไทยเอาเนาะ โอ้บ่ค่อยเขียนตัวธรรม โอ้สมัยหลวงปู่ก็เรียนจากภาษาไทยเลย
เรื่องจากตัวไทยเลยหายใจตัวทำเขียนอยู่แต่บวชเป็นเนี่ยมันลงสิเหรอ
โอ้ตั้งแต่บวชเป็นเณรพุ่น
แต่บวชเป็นเนี่ย
โอ้ มันก็ลงเงินเฒ่ามา100กว่าปีแล้ว ปีนี้100เต็มบ่หลวงปู่
ร้อย มันไม่101แล้ว
โอ้ มันเกิดหลวงปู่เกิดวันที่เท่าใดครับ
เกิดพ.ศ. 2459
2459วันที่เท่าใดหลวงปู่
ไม่ที่บ่จัก
โอ้จำบ่ได้จำได้แต่พ.ศ. หลวงปู่จำชื่ออุปัชฌาย์ได้อยู่บ่ครับ ตอนบวชพระนี่
จำได้อยู่
ซื้อเพิ่นชื่อหยังขะหน่อย
เมื่อทานปูน
ญาทานปุน
ปูน
วัด
ว่า หนังคุณบุญ
มันคุรุบ่ครับโอ้อยู่หนองคุรุนี่บ่ โอ้อุปัชฌาย์ บวชพ.ศ. ใดหลวงปู่
พ.ศ. 16
พ.ศ. 2516 โอ้ปีนี้ก็44พรรษาดิซั่นนี่44 45หลวงปู่บวชแล้วก็ไปอยู่ไสแหน่คั่นน่ะ
ก็อยู่กับวิญญาณสักวันแล้วก็
โอ้อยู่กบิน
จะมาอยู่เขาจะไปเอามา
โอ้โยมเป็นนิมนต์มาอยู่นี่
เครื่องมัน
โอ้แสดงว่าคาถานี่ส่วนมากหลวงปู่เรียนนำยะทานดีอยู่กุดข้าวปุ้น โอ้ได้มานำเพิ่น
มันได้มันเพิ่น ได้มาคน เนี่ยคนมาเอา ไป เฮ็ดอะไรนี่ก็บ่อยากให้เขาดอกไม่จะ ให้เขาเฉย
<laughs>
คนเอาไป นะไปหาเสียงหาสอบเนี่ยเขาเป็น
ครับ
พวกเขาเป็น